ครับ 사모님 안녕하세요 ไปปลูกกันเลยครับ อันนี้ตัดไว้มื้ออื่นสิไปปลูก พี่น้องจั่งถ้าไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ตอนปลูก
機内で急に減圧が起こった場合は、必ずマスクを外してから酸素マスクを装着してください。
ที่นี่สนามบินสุวรรณเวียง สุวรรณเวียง ปลายทางสนามบินอินชอน ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางจากสนามบินสุวรรณเวียง โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย การบินแห่งประเทศไทย สวัสดีจ้า นึกถึงวันที่ฉันย่ำเดิน จากบ้านเกิด ตีตั๋วเครื่องบิน จาก กทม. แล้วเครื่องบินก็พาฉัน พาฝันสู่หนทางที่ฉันไม่รู้ได้ ครับ ตัดไหลสตรอเบอรี่ครับผม ไว้ถ้าไปปลูกมื้ออื่น สแตง แตงกับสมุนิมตัดด้วยนี่
มันปวดตา
ตัดไว้ถ้าไปปลูกมื้ออื่นเนี่ยครับ 사모님 안녕하세요 ไปปลูกกันเลยครับ อันนี้ตัดไว้มื้ออื่นสิไปปลูก พี่น้องจั่งถ้าไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ สวัสดี สวัสดีครับผม พี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่าครับ มื้อนี้ ไป เดี๋ยวสิพาไปบรรยากาศเช้าๆ ไปเกียไก่ครับผม เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับพี่น้อง อากาศพี่น้อง ท้องฟ้าครึ้มๆ ฝนสิตกครับเพิ่นว่า นี่ ทะเลหมอกครับ บรรยากาศรอบๆ เอาไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานต้องมาเกียไก่ซะก่อนครับผม ปลูก <laughs> แอปเปิลสองหน่วย ปลูกไว้พอได้กินครับ อันนี้บักทันสามรส โอ้ย เกียไก่ก่อนพี่น้อง เกียไก่ก่อนครับ แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วพี่น้อง ไปทำงานต่อครับ บัดทีนี้ พาพี่น้องไปเฮ็ดงาน ทำงาน ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดงานเสร็จแล้ว พูนเฮา เขาเจ้านั่น สุพี่ ไปพุ่นครับพุ่น พุ่น เขา รับ โอ้ยท้องฟ้า ฟ้าครึมครึมฝนมันกระโตะ เข้ามาครับปลูกครับแล้วนี่พี่น้องสูตรใหม่นี่ คุมแบบอบแห้ง อันนี้ปลูกไว้ถ้า ใส่อัน สูตรใหม่อันนึงอยู่พุ่นนะ ในหันซุ่มมัน ปลูกหางกันไว้อยู่พุ่นเฮาเพาะ แต่ว่าอันนี้ปลูกเอาเลยว่าซั่นเพิ่นว่าทดลองปีนี้ทดลองแต่ละปีเฮ็ดบ่คือกันครับผม ปีนี้ที่ทดลอง สองเห่าสามเห่าเห่านี่กับเห่านะครับนี่สองเห่า อันยอง
ยัง ไปพักไม่ไปพักเบรกมาบางหันเนี่ย
เฮ็ดยังนี่ ปลูก
ปลูกสตรอเบอรี่ ไอ อันนี้ เทคนิคใหม่แต่ละปีนี่ นำบ่ทันหัวเฒ่าแก่ แล้ว ปลูกสบายสบาย สไตล์สาวแตง <laughs> มาเด้อ
ปลูกอยู่จั่งซี้แหล้วครับสองคน
ปลูกจั่งซี้ก็
พี่น้อง
ทดลองเบิ่งนี่สิผ่านบ่แต่ว่าเบี้ยก็เพาะไว้คือเก่าหั่นล่ะ
คนเบิ่งเอาว่า งานสวนจั่งซี้ล่ะพี่น้องงานสวน
มันก็มีร้อนมีเย็นธรรมดา
ครับพี่น้องไป พาพี่น้องไปปลูก
นั่นปลูกเหรอเฮ็ดไว้จั่งซั้น
ซุมนี้ปลูกแล้วนี่
จ้ะ นี่นะจ๊ะ ให้รากมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เอาที่มีรากนะจ๊ะ แล้วเราก็จะทำการ เสียบลงไป อันนี้คือปิ่นนะจ๊ะนี่ ไม่ใช่ปิ่นปักผมนะจ๊ะ เสียบลงไปเลยจ้า เสียบลงไปเลย เดี๋ยวรากมันออกมา มัน ก็จะติดเอง ติดง่าย
มันก็เป็นแต่สำบายแท้
ไปปลูกสตรอเบอรี่บ่เกิดบ่รู้สิไปปลูกหยังแล้วปลูกง่ายแห้ง
ก็เป็นแต่สำบายแท้งานหมู่เจ้าเฮ็ดนี่
ก็สำบายอยู่ก็มีหนักมี สำบายเป็นช่วงเป็นยามล่ะอ้ายเอ้ย
นะครับใครสนใจ อยากมาเฮ็ดงาน บ้านเฮาอยู่ลำบากหาเงินกะเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเพื่อมักเพื่อชอบ สุดท้ายนี้ก็สิให้น้องแตงฝาก
ก็ให้คำแนะนำได้ละจ้า ผู้ใดอยากมาก็มาเด้ออยากให้มาทุกคน ก็เห็นเขาเจ้าเขามากันหลายเลย
อยากเห็นคนไทยรวยกันทุกคนครับผม สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เด้อฝากกดติดแตะกดติดตามน้องแตงเด้อครับว่ามันกดติดแตงน้องตามเด้อครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องทุกคนกดติดตามน้องแตงนะเด้อครับ เด้อแตงบ๊ายบาย
กดติดตามให้แน่เด้อจ้า มีคำถามหยังก็คอมเมนต์มากันได้เลยเด้อจ้า จะตอบให้เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบายสวัสดี หนึ่งเฮา สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
พูนเฒ่าแก่กำลังหดน้ำมาอยู่พุ่น โอเค บ๊ายบาย